สวัสดีครับ กลับมาพบมาเจอกันอีกนะครับผม กับช่องภูผาชาแนลนะครับผมเมื่อนี้ผมก็มีแนวทางมาฝากมาตอนนะครับผมเป็นเลขวิ่งเงินล้านนะครับผม นะครับผมก็เป็นที่น่าติดตามมากๆนะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ได้ส่งมาให้แล้วนะครับผม เป็นของปูซุ่มเงียบนะครับผม เอาครับแนวทางสิเป็นยังไงเนาะครับผมก็เข้าไป รับชมตัวเลขแนวทางนำกันนะครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมก็ ฝากช่องภูผาชาแนลนำนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำนะครับผมเพื่อเป็นกำลัง แห้งใจเชียร์ให้ช่องภูผานำเนี่ยนะครับผม
เลยนะคะ เดี๋ยวฉบาขออนุญาต อันนี้โต๊ะไม้ก่อนนะคะ หามันห่วงโต๊ะมันหลับเป็นสั้นๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอ่าทางทีมงานเฮานำเด้อค่ะเด้อทางช่องคุณพ่อวิไลให้โชคนำนะคะติดตามฉบาได้นะคะทั้งเพจด้วยนะคะเพจก็ลงคลิปแนวทางให้ นะคะถ้าผู้ใดมักแบบว่าให้ฉบารับอ่า อธิบายนะคะให้เบิ่งอยู่ใน YouTube เนาะ อ่าเบิ่งอยู่ใน YouTube ได้เพราะว่ามันจะเป็นคลิปยาวเนาะถ้าเป็นทางเพจนะคะก็จะเป็นคลิปสั้นแบบนาทีสองนาทีคือแบบเอาแต่เนื้อเลยนะคะก็คือเว้าง่ายได้ตัวเลขนะคะบ่มีการอธิบายก็คือแบบ ได้ตัวเลขได้ตัวเน้นไปเลยแบบนี้นะคะเนาะถ้าผู้ใดแบบว่าบ่มีเวลาเบิ่ง คลิปยาวบ่มีเวลาเบิ่ง YouTube ก็ให้เบิ่งเพจได้ นะคะอันนี้จะเป็นเพจ Facebook นะคะผู้ติดตามยังไม่เยอะนะคะเพราะว่าฉบาหัวตะเฮ็ดใหม่ นะคะอ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มลงคลิปลงหยังให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะจะเป็นเพจนี้นะคะผู้ติดตามเพิ่งได้ สี่หมื่น เองนะคะฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อพิมพ์เข้าไปเลยนะคะในใน Facebook เนาะอ่าฉบาพารวยจะมีหรืออ่าน้องผู้ผานี่ล่ะนะคะอันนี้คือเพจจริงนะคะ อ่าผู้ติดตามไลฟ์ก็นี่เป็นเพจปลอมทั้งนั้นเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่อย่าเข้าไปเบิ่งกระสร้าง นะคะเป็นเพจปลอม เลขวิ่งเงินล้านนะคะเป็นสองตัวมาตัวเด้อรอบนี้ปูให้มาสองตัวนะคะบนบวกล่างเลยนะคะ แนวทางเป็นได้ทั้งบนและล่างเนาะ อ่ะผู้ใดยังบ่ทันละเห็นสำนักใดให้คอมเมนต์บอกนะคะถ้าบ่เห็นคลิปยาวที่ฉบาลงให้ฉบาจะลงเป็นคลิปสั้นให้ก็แล้วกันเด้อนะคะสำหรับคนนะคะที่ว่าบ่ทันละเห็นตัวเลขแนวทางเนาะ เพราะว่าฉบาอัดคลิปไปแล้วนะคะแล้วให้คอมเมนต์ว่าบ่ทันละเห็นของสำนักใดฉบาจะมาลงเป็นคลิปสั้นให้เพื่อที่ว่าเฮาสิบ่ได้มาอัดคลิปใหม่อีกเนาะ อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิสับสนเพิ่นได้เบิ่งไปแล้วนะคะ ติดตามเบิ่งได้ทางช่องภูผาชาแนลนะคะอีกช่องทางหนึ่งถ้าบ่เห็นทางของฉบา นะคะ อ่าช่องนั้นฉบาให้อ่าพ่อ ของน้องภูผานะคะให้แฟนเป็นคน อ่า ตัดต่อคลิปเป็นคนเฮ็ดของเพิ่นนะคะเฮ็ดช่องเพิ่นนะคะให้เพิ่นไปดำเนินรายการเพราะว่า ลำพังฉบาเนาะมันก็ เฮ็ดบ่ไหวนะคะ มีลูกมือซอย นำนะคะ เพราะว่าบางคนก็ว่าโอ้ยฉบาคือเฮ็ดหลายแท้จักสิติดตามอันใดนะคะเพราะว่ามันฉบาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อกระจายกระจายคลิปแนวทางตัวเลขให้ทุกคน ได้ติดตามนะคะให้ทุกคนได้ติดตามง่ายเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่เห็นจังซี่นะคะ อาฉบาเขียนยังบ่หมดเด้นี่ นะคะ เก้าสี่เนาะ ศูนย์เก้า อันนี้เป็นตัวกัน ปูกันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ เลขที่บ่น่าลงทุนของปูนี่นะคะ เพิ่นให้มากระดับอยู่ทุกงวดเด้เป็นเลขสองคู่เนาะ อ่าเป็นเลขคู่หนึ่งนะคะ เป็นบนบวกล่างเลยเด้อเลขที่บ่น่าลงทุนนี่นะคะ คือเก้าสามสามอ่าเก้าสามมาสั่นโอ้ฉบาก็เขียนมาพ่อว่ะ นะคะฉบาลืมนึกว่ากระดาษมันเหลืออยู่พี่นะคะ เบิ่งบ่อันนี้เนาะ อ่ะแคปหน้าจอถ่าเดี๋ยวฉบาเขียนใหม่ เพราะว่ามัน มัน บ่พอฉบาลืมเพื่อ นะคะฉบาลืมเพื่อ เอานะคะ ให้แคปหน้าจอตัวนี้รอด้วยค่ะเด้อนะคะแคปรอฉบาลืมเพื่อนึกว่ามองเห็นกระดาษแผ่นข้างล่างนึกว่ากระดาษมันเหลือยาว มันเป็นแผ่นข้างล่างเนาะ อู้ยุงกัดฉบาแล้วมัน แคปหน้าจอทาเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดแคปบ่เป็นก็พอดีได้เวลาจดเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะฉบาสิเอาแนวทางของอ่า หวยคนธรรมดามาลงให้เด้อค่ะเด้อได้มาแล้วค่ะแนวทางเพิ่น นะคะเพิ่งได้มา หลายคนก็ รอกันเนาะว่า ฉบาหวยคนธรรมดาบ่ได้บ่รอบนี้นะคะ ฉบาเพิ่งได้ของเพิ่นมาเด้อค่ะเด้อนะคะได้มาแล้วก็สิลงให้เลยนะคะ ได้มาช้าแน่ค่ะรอบนี้เพราะว่าเพิ่น ฉบาก็เล่นไปท่วงเพิ่นเนาะเพิ่นหัวตะส่งมาให้อีกนะคะ อ่านะคะเนาะแคปใบน้ำฉบาเนาะ แคปไม่ก็ได้เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่เอา นะคะ ฉบาขออนุญาตเขียนไม่ อ่ะมานี่ ครบแล้วเด้อบัด อ่ะมาเอาตัวเน้นน้ำกัน เดี๋ยวฉบาเปิดก่อนแป๊บนึงนะคะที่ ที่ปูส่งมาให้เนาะ อ่าเมจิกแดงนี่ปูเน้นนะคะเน้นเก้าห้า เก้าสี่ อันนี้เป็นเลขที่บ่มาน้ำกันเลขที่บ่น่าลงทุนคือ อ่าเป็นบนล่างเลยเก้าสามสามเก้าสิบ่มานะคะถ้าตามหลักของปูเด้อเก้าหนึ่งนี่เป็นตกกันนะคะอ่าเดี๋ยวฉบาเอาของปูให้เบิ่งนะคะปูส่งมาให้ นะคะเห็นบ่มันชัดบ่นี่ อ่ะชัดเจนบ่คะอันนี้เป็นของปูเด้อค่ะเด้อนี่ นะคะเป็นของปูนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มักชอบติดตามกันได้นะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อแนวทางมีเขามีหลุดค่ะ นะคะ อ่ะเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กันค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะคอมเมนต์ เข้ามานะคะรับชมอยู่จังหวัดใดแน่เป็นกำลังแรงใจอ่าฟ้าฝนอากาศเป็นจังใดแน่ทางฉบาเดี๋ยวนี้ร้อนค่ะฝนบ่ตกนะคะเนาะทางอื่นเพิ่นก็ได้ไต่อึ่งได้กินอึ่งกันนะคะแต่อยู่นำฉบาบ่ตกเด้อค่ะเด้อร้อนนะคะอากาศร้อนนะคะ อ่ะนะคะจังใดก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อคุณพ่อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ